เส้นขนมจีนวันนี้ของพี่ตั้มเนาะจ้ะตั้มมี่ Channel มากหลายจ้ะเหนียวพันยันไส้อีหลี สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ เอ็ม ที Channel วันนี้เนาะจ้ะทุกคนเขาจะมาเฮ็ดข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าเนาะจ้ะมี เอฟ ซี เพิ่นขอมาว่าน้องมวยน้องมวยพาเฮ็ดวิธีทำเนี่ยจ้ะมาจ้ะจะพามาเฮ็ดวิธีทำกันเนาะขั้นตอนแรกเด้อจ้ะมวยจะลวกผักก้านจองเนาะค่ะนี่อันนี้ล้างมาแต่บ้านแล้วเด้อจ้ะ ลวกลงไปเลยผักก้านจอง อ่า พอเราลวกได้ที่เนาะจ้ะเอาขึ้นได้เลยจ้า จากนั้นเนาะค่ะ เอาถั่วฝักยาวลงไปลวกจ้ะจริงๆเฮาต้องนอกน้ำเย็นน้ำเด้อจ้ะผักลวกเพราะว่าจะเฮ็ดให้ผักกรอบแล้วก็สีสดเนาะจ้ะน่ากิน แต่ว่าเราอยู่ที่นาเนาะเราไม่สะดวกเนาะ เราก็เอาแค่นี้ค่ะ เอาขึ้นเลยจ้า น้ำข้าวปุ้นซาว อ่าใส่น้ำลงไปค่ะ ประมาณว่าเฮากินแบบถ้วย กินเทื่อนึงเนาะจ้ะเฮาก็บ่ต้องเฮ็ดหลายเนาะประมาณนี้นะคะ อ่าหมวยทำประมาณนี้นะ เดี๋ยวใส่น้ำอีกก่อนนิดนึง ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะยี่ห้อใดก็ได้ด้วยจ้ะหมวยใส่หนึ่ง หนึ่งทัพพีค่ะ ลงไปเลย กะปิค่ะทุกคน นี่ใส่ลงไปเลยกะปิ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะทุกคน น้ำปลานิดนึงค่ะ น้ำปลากับเบิดจ้ะอ่ะ <laughs> เบิดพอดีจ้ะ นิดนึง แล้วก็ของหมวยใส่น้ำกระเทียมดองด้วยนะคะ ใส่ลงไปเลย นิดนึง คนค่ะ ชิมรสชาติเนาะจ้ะ อืม รสชาติเขาจะออก เค็มๆนิดนึงแล้วก็หวานๆด้วยจ้ะส่วนตัวหมวยชอบรสนี้เนาะค่ะอ่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนปิดไฟค่ะ ปิดไฟ อืม ก็จะได้เป็นน้ำข้าวปุ้นซาวแบบนี้ค่ะกันจ้ะ วันนี้หมวยใช้เส้นขนมจีนของพี่ตั้มเนาะจ้ะตั้มมี่ Channel ถ้าใครสนใจกะทักทักแชทหาเพิ่นได้ด้วยจ้ะเพจตั้มมี่หิวข้าวนะคะ อ่าเส้นขนมจีนเพิ่นบ่มีสปอนเซอร์ด้วยจ้ะหมวยมักหลายเพราะว่าอัน เส้นยาวดีสโลแกนเพิ่นก็ เหนียวพันยันไส้เนาะจ้ะลองไปหาซื้อเบิ่งเนาะ ใส่ผัก ใส่เม็ดกระถิน เม็ดกระถิน อันนี้เมื่อกี้บ่ได้ใส่ผงนัวในในคลิปที่พาเฮ็ดน้ำเด้อจ้ะ มันจะเอามาใส่ข้างนอกเนาะจ้ะ ใส่ผงนัวลงไปค่ะ แล้วก็พริก ตามต้องการเลยเด้อจ้ะความเผ็ด ตามต้องการเลยเนาะจ้ะ ใส่ประมาณนี้ <laughs> ค่อยๆ ย่านแบบว่าเพิ่นเทโจกลงเนาะจ้ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ฟังเสียงเขียด <laughs> นี่ น้ำข้าวปุ้นซาว ใส่น้ำหลายๆหน่อยนึงเนาะจ้ะ จั่งได้ซดนำ อืม สีสัน คนก่อนนะคะ ตาแซ่บแรงจ้ะ อืม ลองเอาไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อจ้ะ ง่ายๆเลยจ้ะ หมวยเฮ็ด บ่ได้เฮ็ดยากปานใดนะคะ มะระ ขาดบ่ได้เลย มะระปลอม มี เอฟ ซี เพิ่นเขามาถามว่ามะระปลอมคืออะไร คือหมวยเอิ้นเองของหมวยเด้อจ้ะ อยากเอิ้นเนาะจ้ะ มะระปลอม <laughs> มาเด้อจ้ะ แซ่บๆนำกันจ้ะ ซดน้ำเบิ่งก่อน ซดน้ำ หืม เส้นขนมจีนวันนี้ของพี่ตั้มเนาะจ้ะ ตั้มมี่ชาแนล มากหลายจ้ะ เหนียวพันยันไส้อีหลี หืม ผักก้านจองลวก ลืมขออนุญาตตัวละจ้ะ ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะ แซ่บมาก เอาไปเฮ็ดตามได้เด้อจ้ะสูตรนี้ง่ายๆเลยจ้ะ เน้นผักด้วยจากคลิปนี้ <laughs> อืมให้น้องมาถ่ายคลิปให้ว่าหั่นนี่น้องเพิ่นก็เมื่อแล้วเด้อจ้ะเพิ่นติดธุระ <laughs> รบกวนเพิ่นแค่แป๊บเดียวเนาะอืม แรดิช <laughs> อืม ข้าวปุ้นกะพอประมาณเด้อจ้ะมื้อนี้บ่น้อยบ่หลายเนาะ ใส่หลายก็ย้านบ่เบิดใส่น้อยก็ย้านบ่อิ่ม ใส่น้อยบ่เป็นหยังเด้จ้ะเราเติมได้แต่ว่า ใส่หลายกินบ่เบิดมันเสียดายเนาะจ้ะเทถิ้ม ตัก ทีละน้อยๆถ้าเราไม่อิ่มค่อยเติมเนาะเติมได้ ดีกว่าทิ้ง โอ้ เสียงเพลง แคบหมู อืม อีกก่อนสักคำ แซ่บหลายจ้ะนัว อิ่มพอดี แต่ว่ามื้อแลงก็สิกิน อีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะเพราะว่าน้ำเหลือเนาะจ้ะ มักหลาย สิไปซื้อกุ้งมาใส่พร้อมมื้อแลง <laughs> เอาล่ะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าเนาะค่ะมี เอฟ ซี มันขอมาเด้อจ้ะว่าน้องหมวยน้องหมวยผ้าผ้าเฮ็ดแน่ว่าซั่นค่ะหมวยก็จัดให้แล้วเด้อจ้ะวิธีเฮ็ดของหมวยก็ง่ายๆเนาะจ้ะอ่าลองไปเฮ็ดตามเบิ่งสูตรนี่ค่ะคือเก่าเนาะจ้ะหมวยก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าถ้าใครมักคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วเด้อค่ะบ๊ายบาย